ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับผมนายศิริพลแสนบุญส่งนะครับจากห้อง A นะครับจะมานำเสนอในเรื่องของการสอบด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับนำเสนอในเรื่องของข้อสอบก่อนนะครับข้อสอบนะครับหมายถึงชุดของคำถามนะครับปัญหานะครับหรือข้อสงสัยต่างๆนะครับที่ใช้เป็นเครื่องมือในการประเมินความสามารถนะครับความถนัดหรือไม่ก็ประเมินทักษะนะครับหรือเป็นการประเมินประสิทธิภาพของบุคคลนะครับหรือกลุ่มคนก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาทำความรู้จักเรื่องลักษณะนะครับลักษณะของการสอบเนี่ยเราจะแบ่งได้ออกเป็น2ลักษณะด้วยกันนะครับก็คือลักษณะแรกก็คือการสอบแบบรายบุคคลนะครับการสอบแบบรายบุคคลเนี่ยเป็นการสอบที่ผู้เข้าสอบเนี่ยได้ตอบได้เพียงครั้งละ1คนนะครับก็คืออย่างเช่นการสอบสัมภาษณ์นะครับหรือไม่ก็เป็นการสอบปากเปล่านะครับก็คือมีผู้ถามเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีคนเดียวนะครับก็มีแต่ต้องมีผู้สอบเนี่ยหรือผู้สัมภาษณ์เนี่ยเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับเรียกว่าการสอบรายบุคคล นะครับต่อไปในลักษณะที่2นะครับก็คือเป็นการสอบแบบเป็นกลุ่มนะครับการสอบเป็นกลุ่มเนี่ยเป็นการ ที่ผู้เข้าสอบเนี่ย ทำข้อสอบพร้อมๆกันนะครับมากกว่า1คนนะครับก็คือช่วยกันตอบมีหลายรูปแบบนะครับมีแบบว่าทำของใครทำของใครของมันนะครับหรือเป็นการช่วยกันตอบก็ได้แต่ก็คือเป็นการสอบ1ครั้งเนี่ยจะมีผู้สอบได้หลายคนนะครับ ต่อไปนะครับในหัวข้อต่อไปก็คือ วิธีการสอบนะครับสำหรับวิธีการสอบเนี่ยเราจะแบ่ง ของวิธีการสอบของผู้ตอบเนี่ยได้ออกเป็น3ลักษณะด้วยกันนะครับมาดู ลักษณะแรกนะครับก็คือแบบลงมือกระทำนะครับก็คือถ้าให้เห็นภาพง่ายๆก็คือเป็นการสอบแบบภาคปฏิบัตินั่นเองนะครับก็คือมีผู้เข้าสอบแล้วก็ทำการปฏิบัติประกอบเครื่องคอมซ่อมไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าจะให้ผู้สอบทำอะไรบ้างนะครับ ต่อไปในรูปแบบที่2นะครับก็คือการ ให้ผู้ตอบเนี่ยเป็นแบบเขียนตอบนะครับก็คือแบบเขียนตอบเนี่ย ก็คือจะมีแบ่งได้ออกเป็นแบบปรนัยนะครับหรือเป็นอัตนัยก็ได้นะครับเดี๋ยวอันนี้ในส่วนนี้จะได้กล่าวต่อไปนะครับต่อไปในรูปแบบที่3ก็คือแบบสอบปากเปล่านะครับแบบปากเปล่าก็คือการสัมภาษณ์นะครับหรือไม่ก็เป็นการทดสอบแบบการอ่านนะครับเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับนำเสนอในเรื่องของ ชนิดของแบบทดสอบนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วเนี่ยเราจะแบ่งนะครับชนิดออกโดยเป็น2ส่วนใหญ่ๆด้วยกันนะครับคือส่วนแรกเป็นแบบทดสอบแบบอัตนัยนะครับแบบอัตนัยก็คือ เป็นแบบทดสอบที่นิยมมากในการสอบแบบในชั้นเรียนปกตินะครับก็คือผู้ตอบเนี่ยเขียนบรรยายคำตอบได้เลยนะครับบรรยายความคิดของตนเองได้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ บรรยายความรู้นะครับออกมาเป็นตัวหนังสือหรือเป็นตัวเลขหรือเป็นอะไรก็ได้นะครับอันนี้จะเป็นมีข้อดีตรงที่ผู้ตอบเนี่ยสามารถเขียนบรรยายความรู้สึกความคิดได้เต็มที่นะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือ คนตรวจจะต้องใช้เวลานานในการตรวจแต่ละข้อนะครับ แล้วก็ถ้าข้อสอบหนึ่งการสอบแต่ละครั้งของการสอบอัตนัยเนี่ยถ้าผู้ตรวจเนี่ยนะครับมีการทิ้งระยะเวลาหรือเปลี่ยนคนเนี่ยเกณฑ์ในการตรวจก็อาจจะผิดเพี้ยนไปได้นะเพราะฉะนั้นนี่คือข้อด้อยหรือข้อเสียของการออกข้อสอบแบบอัตนัยนะครับ ก็คือออกง่ายนะครับแต่ตรวจยากนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแบบทดสอบแบบปรนัยนะครับแบบปรนัยเนี่ยจะมีข้อดีตรงที่ ข้อสอบเนี่ย มีความเป็นปรนัยนะครับ ก็คือมีความเชื่อถือได้มีความแน่นอนก็คือผู้เข้าสอบนะครับ ก็คืออ่านโจทย์ปุ๊บแล้วก็แปลความได้ตรงกันเลยนะครับ ก็คือตอบเป็นคำตอบได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมมากในการรูปแบบของการสอบนะครับ แบบปรนัยเนี่ยเราจะแบ่งได้ออกเป็น 4 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบแรกเป็นแบบตอบสั้นนะครับ แบบตอบสั้นก็คือ มีโจทย์นะครับ มีโจทย์จากนั้นก็ผู้ตอบก็ตอบอย่างเช่นในตัวอย่างจากรูปนะครับ ก็คือจงอาจจะหาคำที่เป็นคำตรงข้ามนะครับ ก็คือผู้ตอบก็ตอบ เป็นคำสั้นๆนะครับอย่าง รูปที่2อาจจะเป็นมีโจทย์มาให้นะครับ แล้วก็ให้ผู้ตอบเนี่ยเขียนตอบบรรทัดเดียวนะครับ เป็นการตอบหรือการบรรยายสั้นๆนะครับ ต่อไปในแบบที่2นะครับ แบบจับคู่นะครับ แบบจับคู่นี้ก็คือ จะเหมาะกับการที่มีโจทย์หรือเป็นรูปภาพแล้วก็ให้ผู้เข้าตอบเนี่ยตอบหรือโยงเส้นก็ได้จับคู่นะครับ จากซ้ายไปขวาหรือจากขวาไปซ้ายอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปรูปแบบที่3คือแบบถูกผิดนะแบบถูกผิดเนี่ย มีโจทย์1ข้อนะครับ แล้วก็ให้ผู้ตอบเนี่ยตอบว่า โจทย์ข้อนั้นเนี่ย นะครับถูกหรือผิดนะครับ แต่การออกข้อสอบแบบถูกผิดเนี่ยก็ต้องมีเกณฑ์นิดนึงก็คือตรงที่ แบบถูกผิดเนี่ยโจทย์นะต้องเป็นข้อเป็นโจทย์แบบบอกเล่านะครับ จะไม่ออกในรูปแบบของโจทย์ปฏิเสธนะครับ ก็คือเป็นคำที่เป็น บอกเล่าทั่วไปนะฮะและผู้หญิงไม่งั้นถ้าเกิดเราออกปฏิเสธเนี่ยมันจะทำให้ผู้เข้าสอบเนี่ยสับสนนะครับ ก็เลยต้องออกเป็นบอกเล่าแล้วก็ให้ผู้ตอบเนี่ยตอบว่าประโยคนั้นน่ะมันถูกหรือผิดนะครับ ก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ต่อไปรูปแบบหนึ่งก็คือแบบเลือกตอบนะครับ รูปแบบนี้เป็นที่นิยมมาก เพราะว่าแบบเลือกตอบเนี่ยจะเราผู้ข้อสอบผู้สอบผู้อะไรนะผู้ออกข้อสอบเนี่ยจะออกเป็นช้อยตัวเลือกนะครับ ก็มีทั้ง 4 ตัวเลือกหรือไม่ก็เป็น 5 ตัวเลือกขึ้นอยู่กับระดับของผู้เรียนนะครับ ก็คือถ้าเป็นระดับ ต้นๆนะครับประถมมัธยมเนี่ยก็จะเป็นแค่ 4 ตัวเลือก แต่ถ้าเป็นระดับอุดมศึกษาหรือบัณฑิตศึกษาเนี่ยก็อาจจะเป็น 5 ตัวเลือกเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับเรารู้ถึงวิชนิดแล้วนะครับ เราจะมาเรานำเสนอในเรื่องของการสอบกันบ้างนะครับ สำหรับการสอบนะครับ การสอบนี่ก็คือหมายถึงกระบวนการในการประเมินผลนะครับ หรือการตรวจสอบเพื่อ ใช้เกณฑ์ในการวัดระดับความรู้ความสามารถนะครับ การสอบเนี่ยเราจะแบ่งด้วยการออกเป็น3ลักษณะนะครับ ลักษณะแรกคือการสอบในชั้นเรียนนะครับ test in classroom นะครับ test in classroom เป็นยังไงนะครับ ก็คือ เป็นสิ่งที่ครูผู้สอนเนี่ยจัดการสอบนะครับ หลังจากการจัดการเรียนรู้ไปแล้วนะครับ เพื่ออะไรนะ ก็คือเพื่อเอาประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะของผู้เรียนว่าหลังจากที่ผู้สอนสอนไปแล้วเนี่ยนะครับผู้เรียนนะครับมีความรู้นะครับ มีประสิทธิภาพของการฟังและการจำได้มากเพียงใดนะครับ เราก็จะการสอบในชั้นเรียนเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่ชั้นระดับอนุบาลนะครับ จนถึงระดับบัณฑิตศึกษาเลยนะครับ ก็คือมีการสอบในชั้นเรียน เราสามารถแบ่งการสอบชั้นเรียนออกเป็น3ลักษณะด้วยกันนะครับ ก็คือ ลักษณะแรกนะครับ การสอบในชั้นเรียนก็คือเป็นการสอบเก็บคะแนนระหว่างเรียนนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ การสอบเก็บคะแนนระหว่างเรียนก็คือเป็นการจัดสอบย่อยนะครับ หลังจากที่ผู้สอนเนี่ยสอนไปแล้วบทหนึ่งหรือเรื่องหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คือประมาณว่า ผู้สอนเนี่ยต้องการ ทบทวนนะครับ ต้องการดูว่าผู้เรียนเนี่ยมีความรู้ในหัวข้อนั้นๆ ในเรื่องนั้นๆ หรือในบทนั้นเนี่ยมากเพียงใดก็มีการจัดสอบย่อยนะครับ เพื่อเอาคะแนนเนี่ยเก็บเอาไว้นะครับ ลักษณะที่2นะครับเป็นการสอบแบบกลางภาคนะแบบกลางภาคเนี่ยก็คือเป็นการจัดสอบระหว่างภาคการศึกษา ซึ่งหมายความว่า สมมุติว่า1ภาคการเรียนเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 18 สัปดาห์นะครับ อาจารย์ผู้สอนนะฮะก็จะแบ่งครึ่งหนึ่งของบทเรียนนะฮะสมมติ 18 สัปดาห์เนี่ยครึ่งหนึ่งคือสัปดาห์ที่ 9 ใช่ไหมครับ1ถึง9เนี่ยผู้สอนก็อาจจะสอนไป 4 บท สมมติว่ามี 8 บทสอนไป 4 บท ผู้สอนก็จะทำการออกข้อสอบ 4 บทให้ผู้เรียนหรือผู้เข้าสอบเนี่ย ทบทวนหนังสือใน 4 บทนะครับแล้วก็มาสอบในกลางภาคนะครับ ข้อดีของการสอบกลางภาคเพื่ออะไรนะครับ ก็คือเพื่อผู้เรียนเนี่ยทบทวนหนังสือหรือมีการเรียนการสอนที่น้อยลงนะครับ ถ้าเกิดแล้วเรารวมสอบในครั้งเดียวเนี่ยสมมติว่ามี 8 บทเนี่ย ผู้สอนต้องสอนถึง 8 บท แล้วก็สอบ อาจจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิด ความเขาเรียกว่าอาจจะหลงลืมบ้างหลงลืมได้บ้างนะครับ เพราะนั้นมีการสอบเป็นครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับรูปแบบที่2นะครับเป็นการสอบแบบปลายภาคเรียนนะครับ ปลายภาคเรียนนี่ก็คือ เป็นการสอบครั้งสุดท้ายของการเรียนนะครับ อย่างเช่นในสัปดาห์ที่ 18 เป็นต้นนะครับ สมมติว่าเราสอบกลางภาคไปแล้วเนี่ย4บทนะครับ เพราะนั้นปลายภาคเรียนก็จะเหลืออีก 4 บท สมมติมี 8 บทใช่ไหมครับ ก็ทำการสอบอีก 4 บทที่หลังก็คือ 5 6 7 8 นะครับ ก็คล้ายๆกับ กลางภาคก็คือเป็นการสอบครึ่งหลังนะครับ การสอบปลายภาคก็ขึ้นอยู่กับ สถาบันการศึกษานั้นๆว่าจะจัดเก็บไหนนะครับ อาจจะเอาความรู้นะครับของเดิมนะครับ4บทแรกมาด้วย แล้วก็เอา4บทหลังมาด้วยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการ ตกลงนะครับ ตกลงในข้อตกลงของในห้องเรียนนั้นๆนะครับ นอกจากการสอบในชั้นเรียนแล้วนะครับ โดยการใช้กระดาษแล้วเนี่ย เราจะสามารถ นำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ได้นะครับ โดยการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตในการจัดสอบแบบออนไลน์นั่นเองนะครับ ก็คือผู้เรียนเนี่ยอยู่ที่ใดก็ได้นะครับ ขอให้มีระบบอินเทอร์เน็ตมีเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยผู้สอนก็ทำการนัดแนะวันเวลานะครับให้ผู้เรียนเนี่ยเข้ามาสู่ในระบบ จากนั้นผู้เรียนก็ทำการประเมินนะครับหรือทดสอบในระบบได้นะครับทำให้เกิดความรวดเร็วข้อดีคือเกิดความรวดเร็วนะครับ แล้วก็ประหยัดระยะเวลาในการเดินทางประหยัด เรื่องของกระดาษ แล้วก็มีประสิทธิภาพในเรื่องของ เวลาในการจัดเก็บด้วยนะครับ ต่อไปในรูปแบบที่ 2 ของการสอบนะครับ ก็คือการสอบแบบสอบคัดเลือกนะครับ entrance examination นะครับ การสอบคัดเลือกเนี่ยนะครับก็หมายถึงการสอบความรู้นะครับ เพื่อคัดเลือกบุคคลนะครับ ที่มีความรู้ความสามารถตรงกับเกณฑ์ที่องค์กรนั้นๆเป็นผู้กำหนดนะครับสำหรับการสอบคัดเลือกนะมีมากมายขึ้นอยู่กับว่าสถาบันใดเนี่ยต้องการรับบุคคลภายนอกนะครับ ก็ทำการประกาศสอบขึ้นมาว่าองค์กรนี้นะครับจะรับบุคคลที่มีคุณวุฒิตามนี้ตามนี้นะครับ เข้าสู่การ ทำงานหรือเข้าสู่การเรียนต่อนะครับก็ได้นะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะด้วยกันนะครับ ก็คือ ลักษณะแรกนะครับ เป็นการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าศึกษาต่อในสถาบันอุดมศึกษานะครับ หรือที่เรารู้จักกันนะครับ ในชื่อของเมื่อก่อนนะครับเรียกว่าการสอบ entrance นั่นเองนะครับ การสอบ entrance เนี่ยเป็นระบบของการรับบุคคลที่จบนะครับในระดับของมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่านะครับ หรือม.6 นั่นเอง เพื่อเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษานะครับ แต่ปัจจุบันนี้ระบบ entrance เนี่ยถูกยกเลิกไปแล้วนะครับ มีการปรับปรุงเปลี่ยนใหม่นะครับ ในชื่อของระบบแบบ admission นะครับ admission เนี่ยเป็นการ ดำเนินงานของสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษานะครับมีผู้ดูแลว่า มีการจัดสอบขึ้นมานะครับ โดย นะครับให้ผู้เข้าสอบสอบนะครับ แล้วก็คัดเลือกเข้าสู่ในระบบของสถาบันอุดมศึกษานะครับ ต่อไปรูปแบบที่2นะครับ เป็นการสอบแบบ บรรจุรับราชการนะครับ การสอบแบบบรรจุราชการเนี่ยก็คือหน่วยงานในประเทศไทยเนี่ยมีการเปิดสอบบรรจุรับบุคคลเข้าศึกษาขอโทษครับ เข้ารับราชการในตำแหน่งต่างๆ มากมายเลยนะครับ ผู้สนใจเนี่ยสามารถหาข้อมูลได้จากเว็บไซต์ของหน่วยงานนั้นๆนะครับ ว่าหน่วยงานนั้นๆมีการเปิดสอบตำแหน่งใดหรือเปล่านะครับ อย่างเช่น การสอบบรรจุครูนะครับ บรรจุเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือพนักงานนะครับ เป็นต้นนะครับ ก็ผู้ที่สนใจเมื่อมีคุณวุฒิตรงนะครับ ตรงตามที่ องค์กรนั้นๆนะหรือหน่วยงานนั้นๆกำหนดก็ทำการสมัครสอบได้นะครับ ต่อมาในรูปแบบที่3นะครับของการสอบคัดเลือกก็คือ การสอบชิงทุนการศึกษานะครับสำหรับการสอบชิงทุนการศึกษาเนี่ยก็คือเป็นการจัดของหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนะครับ ก็คือเพื่อมอบทุนการศึกษาเนี่ยให้กับผู้เข้าสอบที่ได้รับคะแนนตามเกณฑ์ที่กำหนดนะครับ เพื่อนำเอา ทุนการศึกษาเนี่ยไปใช้ในสำหรับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนะครับ ก็คือจะมีตั้งแต่ชั้นการศึกษาขั้นพื้นฐานเลยจนถึงระดับปริญญาเอกนะครับก็การสอบชิงทุนเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขนะครับก็มีการทั้ง ชิงทุนแบบให้เปล่านะครับหรือแบบมีเงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงขององค์กรนั้นๆนะครับว่าจะมีการสอบในรูปแบบของอะไรนะครับต้องมา คืนทุนหรือเปล่านะครับหรือต้องมาทำงาน ในระยะเวลา2ปีหรือ3ปีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับข้อตกลงขององค์กรหรือหน่วยงานที่เปิดให้มีการสอบชิงทุนนะครับ ต่อไปของการสอบนะครับก็คือมีการสอบแบบการสอบมาตรฐานนะครับ Standard Assessment Organization นะครับการสอบมาตรฐานเนี่ยก็คือเป็นการสอบที่จัดโดยองค์กรหนึ่งๆนะครับที่มีมาตรฐานระดับสากลนะครับเพื่อเป็นการวัดความรู้ความสามารถในเกณฑ์มาตรฐานขององค์กรนั้นๆที่ตั้งขึ้นมานะครับนอกจากนี้เนี่ยเรายังนำเอาผลที่ได้เนี่ยเอาไปเปรียบเทียบกับองค์กรอื่นๆหรือหน่วยงานอื่นๆหรือประเทศอื่นๆได้นะครับเพราะว่าการสอบมาตรฐานเนี่ยก็คือมันจะมีเกณฑ์มาตรฐานของมันอยู่แล้วนะครับแล้วก็แบ่งนะครับแบ่งการสอบมาตรฐานออกเป็น5รูปแบบด้วยกันนะครับดังนี้นะครับก็คือ รูปแบบที่1นะครับเป็นการสอบ ทางการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐานหรือที่เราเรียกกันว่า O-NET นะครับการสอบ O-NET เนี่ยเป็นการสอบวัดความรู้นะครับในผู้ของผู้เรียนเนี่ยตลอดช่วงชั้นที่4นะครับก็คือการศึกษาม.ปลายเนี่ยสอบ เป็นการสอบเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับพอจบม.6 ปุ๊บก็สอบนะครับและคะแนนที่ได้เนี่ยก็จะติดตัวต่อไปเอาไปทำเอาเป็นคะแนนเก็บนะครับเพื่อเข้าไปสู่ระบบ admission ต่อไปนะครับสำหรับการสอบ O-NET เนี่ยจะจัดขึ้นโดยสทศ.นะครับหรือสถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาตินะครับเป็นผู้จัดขึ้นมานะครับ ต่อไปในการสอบแบบที่2การสอบมาตรฐานนะครับก็คือการสอบทางการศึกษาขั้นสูงนะครับหรือ A-NET นะครับ A-NET เนี่ยจะมีระดับความยากนะครับหรือความซับซ้อนที่มากกว่า O-NET นะครับโดยที่มีการใช้ความรู้นะครับเน้นความคิดนะครับวิเคราะห์สังเคราะห์นะครับโดยที่การสอบ A-NET เนี่ยจะสอบกี่ครั้งก็ได้นะครับแต่คะแนน A-NET เนี่ยจะใช้ได้ครั้งละ3ปีด้วยกันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการสอบแบบที่3นะครับเป็นการสอบประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานนะหรือที่เราเรียกกันว่าNT นะครับการสอบ NT เนี่ย มันจะเป็นการที่ผู้สอบเนี่ยคล้ายๆนะครับมีการสอบคล้ายๆกับ O-NET นะครับแต่ต่างกันตรงที่ NT เนี่ย จะจัดสอบโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.นะครับของกระทรวงศึกษาธิการนะครับต่อไปนะครับจะ มีข่าวนะครับของไทย PBS นะครับที่มีการจัดสอบ NT นะครับเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์นะครับให้รับชมกันว่าการสอบ NT นี้มีการจัดการสอบแบบใดนะครับ
งานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดสอบประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ NT และเตรียมนำผลสอบมาวิเคราะห์และประเมินผลการจัดการศึกษาในแต่ละช่วงชั้นค่ะ นายชินภัทร ภูมิรัตน์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตรวจเยี่ยมการสอบประเมินคุณภาพการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2555 ที่สนามสอบโรงเรียนราชวินิต โดยการสอบ NT เป็นการประเมินคุณภาพผู้เรียนระดับช่วงชั้น โดยเฉพาะช่วงชั้นที่ 1 คือระดับมัธยมชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ที่ใช้นวัตกรรมการทดสอบให้สอดคล้องกับการปฏิรูปหลักสูตร การเรียนการสอนบูรณาการ 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้เข้าด้วยกันค่ะ การสอบได้ปรับรูปแบบออกเป็น 3 ด้านนะคะ คือด้านภาษา คิดคำนวณ และการใช้เหตุผล เพื่อให้สามารถวัดและประเมินผลจัดการศึกษาได้อย่างรอบด้าน และช่วยลดภาระการสอบให้กับนักเรียนที่ไม่ต้องทดสอบประเมินผลทั้ง 8 วิชาค่ะ ส่วนการสอบ NT ในช่วงชั้นที่ 2 คือชั้นป .4 และป .5 จะประเมินผล 5 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา และวิทยาศาสตร์ ขณะที่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 2 จะเน้นประเมินผล 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมไปสู่การสอบแบบทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET ส่วนในระดับชั้นป .6 และม .3 จะประเมินผู้เรียนจากการสอบ O-NET ที่สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ หรือสทศ.เป็นผู้จัดสอบค่ะ
ต่อไปนะครับก็คือจะนำเสนอนะครับในการสอบมาตรฐานแบบที่4นะครับคือการสอบกพนะครับการสอบกพเนี่ยจะจัดขึ้นโดยจะจัดโดยสำนักงานนะครับคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะครับ การสอบกพเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับก็คือในส่วนของภาคกนะครับภาคกเนี่ยจะมีการสอบโดยการ ใช้ความรู้ความสามารถทั่วไปนะครับเป็นการสอบข้อเขียนนะครับแล้วก็คือการต่อไปคือการสอบภาคขอนะครับเมื่อภาคกผ่านแล้วเนี่ย หน่วยงานหรือองค์กรใดๆที่ต้องการรับพนักงานนะครับหรือรับ บุคคลเข้าบรรจุรับราชการเนี่ยจะจัดสอบภาคขอขึ้นนะครับก็จะแต่คนสอบภาคขอเนี่ยจะต้องผ่านภาคกก่อนนะครับแล้วเอานำคะแนน ไปยื่นกับของหน่วยงานนั้นๆเพื่อสอบภาคขอต่อนะครับสมมติว่าภาคกผ่านภาคขอผ่านนะครับก็คือสอบพอส่วนของภาคคอต่อภาคคอเนี่ยจะ เป็นการสอบในส่วนของความเหมาะสมกับตำแหน่งงานนะครับจะเป็นการสอบสัมภาษณ์นะครับสำหรับการสอบของกพเนี่ยนะครับหน่วยงานใดที่อยู่ภายใต้พรบข้าราชการพลเรือนปี 2535 เนี่ยก็จะจัดนะครับเอาคะแนนของภาคกเนี่ยไปใช้ได้นะครับถ้าไม่เช่นนั้นก็คือต้องหน่วยงานนั้นต้องจัดสอบภาคกเองนะครับ ในส่วนของสุดท้ายนะครับในส่วนของการสอบมาตรฐานทางภาษานะครับการสอบมาตรฐานทางภาษาเนี่ย จะเป็นการวัดระดับความรู้ทางภาษานะครับเพื่อใช้สำหรับการเรียนต่อนะครับการเข้าทำงานหรือการเดินทางนะครับก็อย่างเช่น การสอบนะครับที่เราเคยได้ยินกันเรียกว่า TOEFL นะครับ TOEFL นี่คืออะไรนะครับ TOEFL เนี่ยเป็นการสอบ การศึกษาต่อต่างประเทศนะครับที่ได้รับความนิยมนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับคือการสอบ TOEFL นะครับต่อไปอีกอันนึงรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือการสอบที่เราเรียกว่า IELTS นะครับ IELTS เนี่ยเป็นการสอบภาษาอังกฤษระดับนานาชาตินะครับที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อประเมินความสามารถทางด้านภาษานะของผู้สมัคร นะครับที่ต้องการเรียนหรือทำงานนะครับ ในด้านของการใช้ภาษาอังกฤษนะครับในการสื่อสารนะครับแล้วก็อีกการสอบหนึ่งนะทางด้านภาษานะครับ เขาเรียกว่าการสอบนะครับ การสอบ TOEIC นะครับการสอบ TOEIC เนี่ยเป็นการสอบมาตรฐานระดับสากลนะครับเพื่อใช้ในการวัดทักษะทางภาษาอังกฤษในเชิงธุรกิจนะครับการสอบ TOEIC เนี่ย มักจะเอานำคะแนนที่ได้เนี่ยเอาไปทำการสมัครงานหรือการปรับฐานเงินเดือนจะมากกว่านะครับจะไม่ค่อยเน้นในเรื่องของการศึกษาต่อนะถ้าการศึกษาต่อก็จะต้องอาจจะไปใช้คะแนนของ TOEFL หรือ IELTS นะครับขึ้นอยู่กับว่าสถาบันนั้นๆนะครับว่าเขาต้องการคะแนนอะไรนะครับแล้วก็ไปเลือกสอบให้ถูกต้องนะครับ หลังจากนำเสนอไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะมาสรุปนะครับสรุปว่าสิ่งที่ได้นะที่เสนอไปก็คือ1เลยนะครับการสอบเนี่ยแบ่งออกเป็น3รูปแบบนะครับรูปแบบที่1นะครับเป็นการสอบในชั้นเรียนนะครับการสอบในชั้นเรียนเนี่ยก็คือจะผู้เข้าสอบเนี่ยจะสอบในชั้นเรียนนะครับแล้วก็มีผู้สอนเนี่ยจัดสอบขึ้นนะครับมีคะแนนการเก็บคะแนนระหว่างภาคนะครับมีการเก็บปลายภาคหรือกลางภาคอย่างนี้เป็นต้นนะครับการสอบในชั้นเรียนก็ไม่จำเป็นในสอบในห้องเรียนเสมอไปนะครับการสอบอาจจะสอบแบบรูปแบบของออนไลน์ก็ได้นะครับ การสอบที่2นะครับคือการสอบคัดเลือกนะครับการสอบคัดเลือกเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับหน่วยงานนั้นๆจะเป็นผู้จัดนะครับสอบคัดเลือกเพื่อเข้า สถาบันอุดมศึกษานะครับการสอบบรรจุราชการหรือการสอบชิงทุนก็คือ สิ่งที่ได้มาเนี่ยจะเป็นคะแนนที่ระดับต้นๆนะครับจะเป็นผู้ถูกเลือกเข้าไปสู่ในหน่วยงานนั้นๆนะครับ ต่อไปรูปแบบที่3นะครับก็คือการสอบแบบมาตรฐานการสอบมาตรฐานเนี่ยจะใช้คะแนนที่ได้เนี่ยเอาไป เทียบหรือไปศึกษาต่อหรือไปทำงานต่อหรือไปเงี้ยต่างๆก็ขึ้นอยู่กับว่าหน่วยงานนั้นจะจัดขึ้นมานะครับจะเป็นโดยการออกข้อสอบโดยมีเกณฑ์มาตรฐานนะครับระดับสากลนะครับสามารถเอาคะแนนที่ได้เนี่ยไปยื่นนะครับไปยื่นต่อหรือเป็นเก็บคะแนนไว้กับตัวได้เพื่อเอาไปใช้กับด้านอื่นๆต่อไปนะครับ เรามาดูจุดเด่นของการสอบนะครับว่าการสอบเนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับในระดับแรกเลยการสอบเนี่ยเป็นวิธีการที่วัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับในเรื่องของความรู้ทักษะนะครับเป็นการประเมินผลที่ดีในรูปแบบหนึ่งนะครับแล้วก็การจุดเด่นของการสอบนะครับก็คือ ทำให้รู้ถึงระดับสติปัญญาของผู้เข้าสอบนะเพราะว่า เราเนี่ยใช้การสอบเนี่ย ที่มีคำถามที่เหมาะสมแล้วตรงตามวัตถุประสงค์นะครับมาใช้ควบคู่กับ ผู้เข้าสอบนะครับผลที่ได้เนี่ยก็จะได้เป็นคะแนนนะครับนำมาเรียงลำดับว่าคะแนนอยู่ในลำดับมากเนี่ยก็จะอาจจะสามารถบอกได้ว่าเด็กคนนั้นนะครับหรือผู้เข้าสอบคนนั้นน่ะมีความถนัดหรือมีความรู้ในเรื่องนั้นๆดีนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เราใช้ผลคะแนนที่ได้จากการสอบเนี่ยเป็นเครื่องชี้วัดความสามารถในการทำงานนะอย่างเช่นการสอบมาตรฐานทางภาษาเนี่ยสมมุติว่าผู้เข้าสอบเนี่ยสอบได้คะแนน รูปแบบของโทอีกนะครับเป็น ระดับสูงเลยนะครับก็สามารถบ่งบอกได้ว่าผู้เข้าสอบคนนั้นน่ะมีความสามารถทางด้านภาษาในระดับดีนะครับก็จะเอาไปต่อยอดในเรื่องของการสมัครงานต่อไปได้นะครับนี่คือจุดเด่นของการสอบนะครับนอกจากจุดเด่นแล้วก็ยังมีการสอบก็มีในข้อด้อยหรือจุดด้อยด้วยนะครับก็คือ ถ้าหากว่าผู้เข้าสอบเนี่ย ได้ ข้อสอบที่ไม่ดีนะครับหรือผู้สอบเนี่ยออกข้อสอบได้ไม่ดีหรือไม่มีมาตรฐานเนี่ยการสอบก็จะไม่สามารถวัดได้เลยว่าความรู้เนี่ยที่ได้จากการสอบเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดเราออกข้อสอบไม่ดีนะครับก็คือวัดผู้เข้าสอบก็จะอาจจะอ่านคำถามไปก็ตอบได้ไม่ดีผลที่ได้ก็คือ คะแนนที่ได้ก็ไม่ดีนะครับ ข้อ2เนี่ยการสอบแต่ละครั้งเนี่ยหากผู้เข้าสอบไม่ตั้งใจทำแบบทดสอบผลที่ได้ก็ไม่สามารถวัดได้ว่าผู้เข้าสอบเนี่ยมีความรู้หรือไม่อย่างเช่นมีการ ลอกเพื่อนคนข้างๆเป็นต้นนะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ได้คะแนนเต็มนะครับก็มีความ จะมีความรู้ในเรื่องนั้นเสมอไปเพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้คุมสอบหรือว่าการสอบนั้นนะมีการทุจริตหรือเปล่านะครับแล้วก็ในกรณีที่มีการจัดสอบออนไลน์นะครับอย่างที่บอกไปแล้วในตอนต้นนะครับ คือข้อดีของการสอบออนไลน์เนี่ยคือแน่นอนเลยว่า ประหยัดเรื่องของ ต้นทุนในการเดินทางเรื่องการกระดาษแล้วก็มี รวดเร็วในการเก็บข้อมูลแต่ข้อจุดด้อยของการสอบออนไลน์ก็คือ ผู้สอบเนี่ยผู้ควบคุมการสอบเนี่ยไม่สามารถควบรู้ได้เลยควบคุมไม่ได้เลยว่าผู้ตอบผู้สอบเนี่ยทำด้วยตนเองหรือเปล่านะครับหรือมีการเปิดตำรานะครับสอบหรือเปล่าเพราะว่าผู้สอบเนี่ยจะทำการป้อนคำตอบเข้าสู่ระบบนะครับแล้วก็กดตกลงแล้วก็ยืนยันผลที่ได้ก็ไม่สามารถ ระบุได้ว่าคนนั้นทำด้วยตนเองจริงนะครับก็คืออันนี้ข้อเสียนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีการทุจริตหรือเปล่านี่คือ ตอนเราก็เพราะฉะนั้นผู้ทำการผู้ออกข้อสอบก็ต้องดูด้วยว่าเราจะใช้ระบบนี้เมื่อใดอย่างไรนะครับ สำหรับนะครับสำหรับการนำเอาการสอบเนี่ยไปใช้กับการศึกษาทางไกลนะครับก็คือ การจัดการเรียนรู้ทุกแบบเนี่ยแน่นอนเลยก็ต้องมีการวัดและการประเมินผลนะครับ เพื่อหาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนหลังจากการจัดเรียนการเรียนรู้ไปแล้วนะครับ สิ่งที่เหมาะสมที่สุดก็คือการทดสอบนั่นเองนะครับ ผู้สอนเนี่ยจะออกแบบทดสอบมาที่มีประสิทธิภาพตรงตามวัตถุประสงค์นะครับ ผ่านเกณฑ์ ตามผู้เชี่ยวชาญหาค่าความเชื่อมั่นค่าน่าจะแน่ต่างๆนะครับค่าทางสถิติต่างๆนะครับ เพื่อให้ได้แบบทดสอบที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เอาไปใช้กับผู้สอบได้ดีนะครับ ต่อไปเนี่ยสำหรับการศึกษาทางไกลนั้นนะครับ การจัดสอบในห้องเรียนเนี่ยอาจบางครั้งนะครับ อาจจะมีความยากลำบาก เพราะว่าผู้เรียนเนี่ยไม่ได้มาเรียนในชั้นเรียนใช่ไหมครับก็นั้นจึงเหมาะอย่างยิ่งเลยกับการจัดทำ รูปแบบของการทดสอบแบบออนไลน์นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้าสอบนะครับ ก็คือมีความสะดวกรวดเร็วในการประเมินผลด้วยอย่างที่กล่าวมาแล้วว่าการสอบออนไลน์เนี่ยก็ต้องดูอีกทีนึงว่า เราจะจัดในรูปแบบของอย่างไรนะครับ เพราะว่าเพื่อให้ผู้เข้าสอบเนี่ยไม่มีเกิดไม่ทุจริตนะครับ ก็อาจจะมีการควบคุมเรื่องของเวลานะครับ ควบคุมการเลือกคำตอบอาจจะเพียงเลือกคำตอบได้เพียงครั้งเดียวนะครับ แก้ไขไม่ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือวิธีการแก้ไขของการสอบแบบออนไลน์นะครับ สำหรับการสอบออนไลน์เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นข้อดีนะครับ แต่ก็คือวิธีการแก้ก็อาจจะเป็นเรื่องของการให้ผู้เข้าสอบเนี่ย สอบแบบตอบ คำถามนะครับ โดยการพิมพ์นะครับอัตนัยเนี่ยพิมพ์ข้อสอบแล้วก็ส่งเข้ามาในอีเมลนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ผู้คุมการสอบเนี่ยจะสอบอย่างไรแต่ข้อดีของการจัดสอบแบบออนไลน์นี่ก็คือ มันจะเหมาะอย่างยิ่งเลยกับการศึกษาทางไกลนะครับก็อย่างที่กล่าวแล้วว่าการจัดการเรียนการสอนทุกรูปแบบเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าถ้าการเรียนไปแล้วเนี่ยมีนักเรียนจะมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีไม่ดีอย่างไร ก็ต้องใช้การสอบนี่แหละครับเป็นตัวชี้วัดว่า สื่อที่ใช้การจัดการเรียนการสอนที่ใช้กิจกรรมที่ใช้เนี่ยดีเพียงใดนะครับ เราก็ใช้การสอบ นะครับ การสอบก็อย่างมีหลายรูปแบบนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้สอนนะครับหรือผู้ควบคุมการสอบว่าเราจะใช้รูปแบบใดนะเพื่อให้ผู้เข้าสอบหรือผู้เรียนเนี่ย ทำแบบทดสอบได้ประเมินผลได้อย่างแม่นยำนะครับ แล้วก็เที่ยงตรงที่สุดนั่นเองนะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอในเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการ รับฟังแล้วก็รับชมนะครับ ขอบคุณครับ